ค่ะเพื่อสร้างโอกาสในการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียน แม้ว่าโรงเรียนหนองบัวพิทยาคมของเราจะมีสภาพบริบทที่ส่วนใหญ่แล้วผู้เรียนเป็นเด็กด้อยโอกาส มีฐานะยากจน อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย แต่จุดเด่นของเด็กนักเรียนโรงเรียนเราก็คือ เป็นเด็กที่มีจิตอาสา มีทักษะในการทำงานช่วยเหลืองานกับผู้ปกครอง และก็มีคุณครูที่เข้าใจความรู้ความสามารถ ความแตกต่างของผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมที่เน้นสู่การปฏิบัติ สามารถเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรม ประดิษฐ์เศษวัสดุสิ่งของเหลือใช้ ได้รับรางวัลทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับประเทศเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นแนวทางที่ให้ผู้บริหารครูบุคลากร ตลอดจนผู้ปกครอง ร่วมคิดแนวทางในการพัฒนาให้ผู้เรียนของเรามีทักษะอาชีพ พัฒนาหลักสูตรความเป็นเลิศด้านอาชีพร่วมกัน เพื่อส่งเสริมความรู้ความสามารถ ให้ผู้เรียนของเรามีทักษะอาชีพนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองได้ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ตลอดจนสังคมได้อย่างมั่งคั่ง แล้วก็ยั่งยืนต่อไป